มิ้นต์ ชาลิดาเปิดใจไม่กังวลแฟนหนุ่มภูผา เตชะณรงค์โดนโยงข่าวนอกใจคั่วพริตตี้ทุกวันนี้กังวลอยู่เรื่องเดียวข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งนางเอกสาวที่โยงโดนข่าวเมาส์สำหรับมิ้นต์ ชาลิดานะคะหลังแฟนหนุ่มไฮโซภูผา เตชะณรงค์โดนโยงข่าวอักษรย่อนางเอกดังจับได้แฟนไฮโซตั้งกลุ่มลับแอบคั่วพริตตี้เป็นเหตุที่ยังไม่ได้แต่งงานกันสักทีค่ะล่าสุดนะคะมิ้นต์ ชาลิดาก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ค่ะว่าไม่ค่อยกังวลเรื่องการแอบคบคนอื่นคบใครซุ่มใครเลยกังวลแต่เขาจะอยู่กับสัตว์เยอะเกินไปแล้วคุยกับคนไม่รู้เรื่องมากกว่าเพราะทุกวันนี้พอเขาไปอยู่เขาใหญ่เกือบ 100% ความเป็นมนุษยสัมพันธ์ก็เริ่มน้อยลงวอนนะคะใครไปเที่ยวสวนสัตว์รบกวนไปคุยกับเขาหน่อยเขาปลีกวิเวกทุกวันเขาปลีกวิเวกทุกวันนี้มิ้นคุยด้วยยังแบบฉันต้องคุยภาษาอะไรวะจริงๆไม่ได้กังวลเรื่องการแอบคบใครแต่กังวลการคุยกับคนไม่รู้เรื่องมากกว่าค่ะเพราะว่าวันดีคืนดีโทรมากำลังทายาให้นกกระจอกเทศเริ่มเป็นทาซานถามว่าน้อยใจไหมที่อยู่แต่กับสัตว์ซึ่งคุณมินก็เผยนะคะว่าไม่ได้น้อยใจแต่เราแค่รู้สึกว่าเราจะคุยยังไงให้มันรู้เรื่องคือเหมือนกับว่าเขาเริ่มอินไปทางสัตว์แล้วเรื่องโลกมนุษย์เขาเริ่มแบบเอ๊ะจะกลับไปเหมือนตอนอยากบวช10 ปีแบบครั้งที่แล้วหรือเปล่าคือแค่กังวลเพราะเขาเป็นคนอินหนักส่วนระหว่างสัตว์กับมิ้นเขาอินอะไรมากกว่ากันซึ่งคุณมิ้นก็บอกว่าอันนี้ไม่ต้องถามเลยแล้วแม่บอกว่ามิ้นระวังนะลูกเขาคุยกับสัตว์สัตว์ไม่โต้ตอบเขาแต่มิ้นโต้ตอบเขาแล้ววันหนึ่งเขาจะแบบว่าไม่เอาแล้วไปอยู่กับสัตว์ดีกว่าหนูก็พยายามดึงมาอย่างล่าสุดวันเกิดเพื่อนๆก็พยายามบอกว่ากลับมาหาทุกคนบ้างเพราะทุกคนคิดถึงถามว่ากลัวจะเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เราไหมคือเราก็พยายามว่างสัก 1-2 วันก็ไปเขาใหญ่เอาจริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่แค่รู้สึกว่าอยากให้เขามีเพื่อนอยู่เหมือนเดิมคือเขาห่างหายจากทุกคนไปเยอะซึ่งคุณมิ้นยังบอกนะคะว่าในเมื่อเขาไม่ออกก็ต้องเข้าไปในโลกของเขาก็ทำตัวเป็นอัลปาก้าบ้างเราก็ไปคุยกับสัตว์ให้รู้เรื่องเห็นเขาคุยกับสัตว์ยังไงเราก็ไปคุยกับเขาอารมณ์นั้นซึ่งบางมุมก็ไม่เก็ตหรอกแต่ก็พยายามก็มีบางตัวที่ได้บ้างแต่กิ้งก่างูยังเข้าไม่ถึงอย่างล่าสุดซื้อแมงมุมยักษ์มาให้เราถือเราก็กลัวทุกวันนี้ไปกรุงเทพเขาใหญ่บางทีเราต้องขนย้ายสัตว์เล็กอย่างล่าสุดเป็นคนส่งกิ้งก่าไปเขาใหญ่คือเขาก็จะหาสัตว์ที่เป็นเอ็กโซติกมินล่าสุดก็คือเปิดรายการสัตว์เลี้ยงแล้วกันไหนๆต้องอยู่กับมันเยอะขนาดนี้แล้วนี่คือความในใจที่อยากระบายขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ